ถ้าใครกำลังตามหาร้านเติม Robux แบบคุ้มๆ ขอแนะนำร้าน Siamrshop ร้านเติม Robux แบบกลุ่มเรทห้า แบบ ไอ ดี พาส เรทสูงสุด เจ็ดจุดห้า เปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เข้าไปดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ ช่วง
ขาย
ซื้อ
ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะ
เฮ้ยสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Silserker นะครับวันนี้อยู่เกม All Star Tower Defense นั่นเอง เออ มันเสียงมันปวดขี้ ปวดขี้เลยกัน
ใช่ผมปวดขี้มากตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตาย
เพื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เถอะผมไม่ขี้เลย
<laughs> ก็จากคลิปก่อนนะครับที่เรามีการทำงาน ลง trial นี้และเราได้รับตัว Whis มา Whis ก็เป็นผู้ชายหน้าสีฟ้า แต่พี่ไม่รู้ว่ามาจากเรื่องอะไรอ่ะโงกุลมะคือพี่เป็นคนที่ดูอนิเมะไม่ค่อยเยอะ
ก็ เรื่องเรื่องเดียวกับโกคูอะดราก้อนบอลน่ะแหละ
เออดากอนบาร์ ฉะนั้นเราจะเอาตัว Whis นั้นมาทำการ รีวิวนั่นเองว่ามันคืออะไรกันแน่ โอ้เข้าด่านแล้ว
ใครจะวาง Whis คนแรกอะ
พี่เอง
ให้คุณตาวางดีกว่า
ฉะนั้นพี่ต้องไม่ต้องวางอะไรใช่ไหมให้ทุกคนวางให้
ไม่ก็ ใช่ลุยกันมา
เมื่อเรากลับมาสู่ด่านนี้จริงๆเข้าด่านไหนก็ได้นะเนี่ย
ไปเลย
Whis ก็จะเป็นคนที่คุยกับตัว beerus เมื่อกี้อ่ะ
เดี๋ยวนะมันหมายความว่าอะไรเราตัวมันไปเองมาสู้กับตัวมันเอง
อ๋อ ใช่มันไม่ใช่เรากำลังสู้กับ beerus แล้วเราอยู่ฝั่ง Whis Whis กำลังบอกว่า อ่า beerus เป็นเทพเจ้าแห่งการทำลายล้างเขาต้องการที่จะแข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลก็เลยมาท้าสู้กับเรา
เงี้ยว
<laughs> เออในเรื่องก็มีแค่นี้แหละฉะนั้นเราสู้จริงจัง Whis ก็จะมาอยู่กับเรานั่นเองซึ่ง Whis มีเงิน starting อยู่ที่ หนึ่งพัน สูงเลยทีเดียว status ของ Whis นั้นพี่งงที่มันไม่มี damage อาจจะเป็นตัวปั๊มตังค์ล่ะเดี๋ยวเรารอดูกันนะใช่และด่านนี้พี่จะจะบอกว่าทุกคนจะต้องวาง sniper อย่างคุ้มค่า แต่จะเสียอย่างนึงที่ว่าถ้าเราวาง sniper คุ้มค่าเวลาเราวางเป็นโคน เอ โอ อี ตรงนี้มันจะไม่ค่อยสวยใช่พุทธถ้าว่าอย่างนั้นมันจะ เอ โอ อี ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่
ผมเชื่อว่าในอนาคตเอเดนเอเดนจะโดน nerf
ไม่
ใช่เหรอ เอเลนมันไม่ได้เก่งนะเทียบกับไอตัวเลือดเยอะๆนะ
ไม่ไม่ไม่
มันเป็นตัว support แต่ว่าเป็น support ที่ดี
support ที่ดีเกินไป
ไม่นะแค่แค่วางได้แค่แปดตัวนี่คือก็คือโดน nerf แล้วนะผมว่า
มันก็โดนวางได้แปดตัวได้ทุกตัวนะเลย
ตัวอื่นวางได้แปด
อุ้ยเอเลนเลือดศูนย์เนี่ยคนแก้ผ้าสู้เขาโอ้เลือดไม่ลดเลยลงเหลือแค่โมเดลแต่ไม่มีจิตวิญญาณอยู่ข้างในแล้ว
ไม่นะ
ไปคนแก้ผ้า
ไปเลยคนแก้ผ้า โอ้ถึงพันแล้วนี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เลย
โจ
เดี๋ยว
หุย
คืออะไรอะ
เฮ้ยตัวหิวเลือด
บวกเลือด
บวกเลือด
ใช่
เลือดอะไร
บวกเลือดให้ Tower เอช พี บวกเลือดให้โลกเหรอมันจะเขียนที่ตัวละครว่าได้เจ็ดสิบห้าบาททุกๆหนึ่ง wave แล้วก็ ฟื้นเลือด Tower ยี่สิบห้าเลือด Tower ได้หมายถึงไอ้เลือดเนี่ยเลือดที่เรากำลัง defense อยู่เนี่ย น่าจะฮิวเลือดด้วยแต่พี่ว่าจะฮิวเลือดทำไมในเมื่อมันชนทีเดียวมันก็ติดลบอลังการขนาดนี้ ฮิวไปก็ฮิวไม่ขึ้นแหละ แต่พี่เอาเป็นว่าก็ตัวนี้มันเอาไว้เพิ่มตังค์แล้วก็เพิ่มเลือดนั่นเองเนาะ โดยวางครั้งแรกจะอยู่ที่ หนึ่งพัน แล้วก็มันอัปเกรดได้แค่ครั้งเดียว ก็คือ ห้าพัน ทีเดียว ห้าพัน เลย ไม่บวกอะไรเลย แต่บวก Angel Gift Angel Gift เดี๋ยวพี่เราดูว่ามันทำอะไรได้นะ มันจะฟื้นเลือด Tower ยี่สิบห้า ทุกๆ หกสิบ วินาทีนะ แต่พี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันจะมีเลนส์ทำไม เดี๋ยวรอพี่เก็บตังค์ให้ครบ ห้าพัน อีกทีนึงเนาะ แล้วเรามาดูกันว่ามันทำอะไรได้ แต่หลักๆแล้วพี่ว่ามันเอาไว้ฮิวแหละ เราเห็นตอนที่ในเรื่องของคลิปก่อนใช่ไหมว่ามันจะมี damage ยี่สิบห้าใส่โลกตลอด ฉะนั้นพี่ว่าตอนที่มัน damage โลกอะ ตัว Whis เราอะมันจะคอยฟื้นเลือดขึ้นมา เอ๊ะ แต่เดี๋ยวนะ ถ้ามันขึ้น Angel Gift พี่ขอเดาเล่นๆมันจะเหมือนตัวในนั้นหรือเปล่า ที่ว่าเวลาทุกตัวติดสถานะมึนเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ทำให้แก้สถานะนั้นออกไปได้อะเอออาจจะเป็นได้ ต้องรอลุ้นดู
มันวางได้ตัวเดียวด้วยอะ ตัวเดียวต่อหนึ่งเกม วางได้แค่ตัวเดียว
ตัวไหน ตัว Whis เนี่ยนะ
วิใช่ใช่พี่ลองวางเพิ่มสิ
เออ ใช่ Whis วางได้แค่หนึ่งตัว เท่านั้น maximum หนึ่งตัว only วางสองไม่ได้ ไม่งั้นเขาจะพิโรธ
เดี๋ยว
และตอนนี้มอนก็จะพิโรธเหมือนกัน โอ้ ได้อยู่ได้อยู่
จัดการมาเลยคนแก้ผ้า
พี่พี่ เลือดมันเพิ่มเรื่อยๆเลือดป้อมอะดูสิตอนนี้มันห้าร้อยแล้วอะ
โอ้พุทธพุทธต้องเอาตัว first มายิงแล้วแหละ ตัวบินมันจะ เอ๊ะ แต่ก็คงไม่เป็นไรมั้ง
พี่เลือดป้อมมันเพิ่มเรื่อย
เออ ถึงตัวบินเข้าไป ให้ตัวบินเข้าไปก็ได้ แล้วเรามานั่งดูกันว่า นี่ไง บวกยี่สิบห้า Tower เอช พี
ไม่คุณตาคือตอนนี้เลือดเลือดฐานแล้วมันเพิ่มเรื่อยๆนะมันทะลุหลอดได้ด้วยนะ
ๆมันเพิ่มเรื่อยๆนะ
ตอนนี้เลือดฐานละห้าร้อยยี่สิบแปดแต่ตอนตอนตอนต้นเกมมันสี่ร้อยนิดๆนี่
อ๋อเหรอ
ใช่พี่
ใช่มันบวกเลือดเพิ่ม
ใช่พี่
เอ้ย คือก็คือเกินหลักเลือดออกไปใช่ไหม
ใช่
โอ้ ก็คือ Whis มันบวกหลักเลือดเพิ่มไปเรื่อย
ใช
ๆทุกๆหกสิบวิ
่
อ่า นี่จะเป็นข้อดีของมันก็ได้ แสดงว่าถ้าเรามีไว้สี่คนใช่ไหม แล้วเราก็ดอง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 สักพักเลือดโคตรเยอะ <laughs> มันก็จะเป็น tower ที่ถึกที่สุดในปัตตภีนะตอนนี้
คุณตาลองลบระวางใหม่ลบระวางใหม่
โอ้ทีละพัน
มันเปลืองตังค์ไหมล่ะนั่น
เอ้ย เดี๋ยวนะ
หนึ่งพันเลยนะ
นั่นน่ะพี่ได้ตังค์แล้วน่ะเจ็ดสิบห้าเวลามันข้ามด่านเห็นไหมไกลๆอ่ะเจ็ดสิบห้าบาทเมื่อกี้พี่ได้ตังค์ขึ้นมาอยู่ แต่พี่ว่าตอนที่วางตอนที่วางไป
อ่า ใช่
tower มันอาจจะไม่ได้บวก เอ๊ะแต่ถ้ามันลบวางใหม่รัวๆแล้วมันบวกเลือดรัวๆจริงอ่ะ ช่วง Infinity Tower หลังๆที่เงินเหลือก็น่าจะ work นะ แต่พี่ว่ามันจะเพิ่มเลยจริงอ่ะ
อืม
ถ้ามันเพิ่มเลยก็คงได้ อะ ขายไม่ได้
อะ
ใช่ มันขึ้นว่า you can sell this unit
โอเคแสดงว่าเขาคิดไว้แล้วว่ามันจะมีผม
เออจะมีคนเกรียน
ป้องกันการลบระวางใหม่
ลบวางลบวางใช่ไหม เขาเลยแก้ให้ตัวนี้ลบไม่ได้ นี่ไงมันขึ้นว่าคุณไม่สามารถขาย unit ตัวนี้ได้อ่าถ้าได้แผนชั่วร้ายของแกถือว่าจบไปแล้วแล้วนะ
ไม่นะ
แอนทรไล
หลังจากที่เราเล่นมันยังไงเอานะ เราได้ตังค์ถึง ห้าพันนาทีเฮ้ยเหนื่อยมาก เราก็กดอัปเกรด โจ
ตุ้มจบเกมไหม
เฮ้ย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 
เมื่อเรากดอัปเกรด โอ้ ตังที่บวกต่อ wave เท่าเดิม แต่ เอช พี Tower บวกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า จาก ยี่สิบห้า เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ทุกคนครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หุย
ลบได้เปล่า
อย่างเยอะ
ยี่สิบห้า เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า งั้นเหรอ ฉะนั้น อู้ขึ้นเป็น แปดร้อย เลยเลือดฐาน
อย่างโหด
คือถ้าบวกทีละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กันทุกคนแล้วก็ ดีไม่ดีมันอาจเอาไว้แท้งตัวพวกนี้เลยก็ได้นะ
อืม
เออ เอาเลือด tower เอาไว้แท้งอีกทีหนึ่งไงนะ และ
อย่าเพิ่งกด skip
แล้วก็ยังขายไม่ได้เหมือนเดิมด้วยนะ
แล้วถ้าเรากดวางพร้อมกันนะแบบเป๊ะๆอะ คิดว่าได้ไหม
น่าจะได้
มาสักสี่คน
ก็ลองลองลอง
สามสองหนึ่งแล้วกดคลิกกึก
ลองวางพร้อมกันดู แต่วางไปก็ขายไม่ได้ดี ก็ถ้ามีก็ช่วยทุกคนวางแล้วกันเนาะ ก็จะเป็นหนึ่งในตัวที่คอยอัปเกรดเลือดฐานแล้วก็บวกตังค์ด้วย พี่ไม่ชัวร์ว่าบวกตังค์เจ็ดสิบห้าได้ทุกได้ทุกคนหรือเปล่า แต่ว่าตัวพี่ได้แน่นอน อาจจะได้เป็นรายบุคคลมั้ง เหมือนเสาบูมา
แต่ว่าของผมมันก็บวกเงินเรื่อยๆนะพอจัดการพวกมอน
ใช่ แต่อัปเกรดได้แค่ทีเดียวเองอะ แถมมีบั๊กด้วยเมื่อกี้ บั๊กเมื่อกี้คือยังไม่ทันได้อัปเกรดอะแต่ขีดมันขึ้นสีแดงไปแล้วอะเดี๋ยวเราเขาแก้บั๊กต่อไปแล้วกันเนาะ มันเหมือน
เขาพยายามทำให้ตัวนี้มันพิเศษเกินไปอ่ะ
อำเพิ่ม
ด้วยความที่มัน
เลือดฐานแล้วนะ แต่หลังๆเงินมันเหลือทิ้งอะพี่ว่าอาจจะเอามาตั้งได้นะ เอามาตั้งตอนแบบมีตังค์สัก
ตั้ง
หกพัน ค่อยวางทีเดียว เพราะว่าตอนแรกมันบวกทีละยี่สิบห้าใช่ป่ะล่ะ ถ้าวางทีหลังมันบวกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แต่ก็นั่นแหละหลังๆมอนมันมาเลือด สามพัน ชนประตูตู้มเดียวมันต้องหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าทุกหกสิบวินี่โอ้โห ต้องรอกี่นาทีเนี่ย แถมแค่มอนตัวเล็กด้วยนะ ไม่ได้มอนตัวใหญ่ ฉะนั้นพี่ว่าการที่เราวางมอนตัวนี้มันทำให้มอนเรา เรียก unit ดีกว่า ทำให้ unit เราติด cap สิบสอง เร็วขึ้นกว่าเดิม แถมมันดู เออ <laughs> damage ก็ไม่ทำเนาะ อาจจะมีบทบาทมากขึ้นถ้ามันรักษาอาการมึนงงของบอสได้ เป็นสายที่แปลกดีนะทุกคน ตอนแรกพี่คิดว่าจะเป็นเสาหาเงิน มันก็เสาหาเงินแหละ แต่ว่า มันก็เป็นฮิวเลือดฐานอะตอนนี้ฐานเราเลือด หนึ่งพันสามร้อย แล้ว ฉะนั้นถ้าเกิดว่าฐานเราเลือดถึง สามหมื่น ได้เมื่อไหร่ เราสามารถ ให้บอสมาชนได้เลย สบาย แต่พี่ว่าด่านเนี้ย สเกลเลือดบอสกับสเกลเลือดมอนไม่สัมพันธ์กัน บอสโหดเกินไป เกือบเข้าเส้นชัยได้เลย
อารมณ์ประมาณว่าเรานั่งอยู่ บนเก้าอี้สบายๆได้อยู่ดี
อืม
มีรถถังอะยิงหน้าบ้านแล้วตุ้ม
<laughs> โคตร สุดโหดร้าย เตรียมรับแรงกระแทก ของบอสสิ เราจะต้องวาง sniper ให้คุ้มค่า เพราะถ้าเราขายทีหลังแล้วก็ <laughs> หมด
ยากจน
ยากจนคนเคนี่ก่อนบอสออกมา wave จะมีความหนาเป็นพิเศษเหมาะสำหรับการยิง เอ โอ อี ปิดฉากมาก ออกมาซะเป็นแท่งยาวๆเลยเนี่ย ติดกันมากเลย
ไปก่อน
อะ บอสมาแล้ว
อ่า
นี่นี่นี่
มันไม่แก้อะไรเลย
ใช่ พอวิสก็งงด้วย น้องวิสก็งงว่าฉันมาทำอะไรที่นี่ แล้วเขาก็มึนไปด้วย สุดท้ายเลยไม่รู้ว่าได้แก้มึนแล้ว <laughs> เพราะมึนกันหมดเลย รอบนี้น้องแมวยังเดินได้เฉิดฉายมากเลย เลือดก็ยังเยอะเหมือนเดิม เจ็ดหมื่น
เอ๋
หุย
โอ้เอฟเฟกต์
นี่ไงมันยิงบอลใส่โลกจริงๆด้วย แต่ไม่เป็นไร โลกเราเลือด สองพัน ยิงยี่ห้ามาก็เท่านั้นนะ โลกกล้ามขึ้น ตอนนี้โลกก็ยัง สองพัน โลกเลือดกับเท่าไททันแล้วทุกคน
ก็ไปไททันนี่มันแข็งแกร่งกว่าโลกเลย
ใช่ ไม่นะ รอบนี้อาจจะเกิดหายนะขั้นสูงสุด
บางทีอาจจะเหลือเลือดสองพันหนึ่ง
แล้วแกเวลหนึ่งมาแทงมันจะคุ้มหรือฟะ
ได้นะคุณตา
อืม สตันเป็นแถบเลย เฮ้ย โลกเลือดสองพัน <laughs> โลกถึกสุดๆไปเลย
โอเคทุกคน อย่าให้ฉากตลกตลกไหมลบทุกอย่างลบทุกอย่าง
คือชนโลก
ยกเว้นเอลินปล่อยเอลินไว้ปล่อย
คือชนโลกเราไม่แตกใช่ไหม
ใช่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 
เออ
คุณตาลบก่อนลบก่อนลบก่อน
ไม่ ลบตอนนี้มันไม่ทันเกมลบไททันที่กำลังเดินมาได้ปะล่ะ
ไม่ได้
ไม่ น้อง beerus ต้องโดนความแดง เออ วาคิวชนหน้าตาย
อยากจะบอกว่าเลือดเลือดไม่ลดเลือดไม่ลดสักหยดเดียว
อะไรนะ วากิว
มันลดนะ แต่มันเยอะเกินเลื่อนมัน
มันไม่ลด
อะ ไม่ได้ตัวละคร ไม่ได้ตังค์ ไม่ได้เพชร
คุณตาเป็นไปได้ปะถ้าเราปล่อยให้มันชนโลกเรา
แล้วมาได้อะไร
ไม่ได้ unit ไม่ได้อะไรเลย
อาจจะ
เดี๋ยวพี่ลองให้อาหารมันหน่อยดีไหม
เลย เออคุณตาลองให้ดูสูนับสนุนเพิ่มป่ะ
ห อัพเวลหนึ่งเป็นเวลสิบเอ็ด เพิ่มขึ้นมาอีกศูนย์ damage เลขแดงๆ นี่คืออัพแล้ว
เยี่ยมเสียตังค์ไปแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์
ดูหน้าวิท
ปล่อยอะไรนะ
แกคิดจะอัพชั้นกันแล้วก็ ดูนี่ damage ศูนย์อัปเกรดเป็นเวลสิบเอ็ดก็ยังคงเป็น damage ศูนย์เหมือนเดิม อัพทำไมเนี่ย ก็สำหรับตัววิทนะครับ เป็นตัวที่ได้จากด่าน trial หนึ่ง ที่ได้ตอนเวลยี่สิบห้าเนาะเอามายืนสวยๆ ไม่ต้องอัปเกรดใดๆ ซึ่งเมื่อคุณผ่านไปสักหลายๆ wave หรือเล่นมาเป็นระยะเวลานาน ประตูคุณก็จะมีกล้ามขึ้นมานะครับ สามารถรับแรงกระแทกทั้งหลายแหล่ได้ แต่สุดท้ายมอนก็จะโหดกว่าอยู่ดี เพราะว่ามอนหลังๆวิ่งมาเลือดตัวละ สามพัน เงี้ย เราแบบกว่าจะได้เลือดประตูหรือเลือดอันนั้นน่ะ ก็นานนะ เออ ฉะนั้นพี่ว่าเป็นหนึ่งตัวที่พี่คิดว่า เออเขามาทำไม
มีก็ได้ไม่มีก็ได้
<laughs> เออ มีก็ได้ไม่มีก็ได้ แต่พี่ก็ยังไม่รู้ Angel Gift คืออะไรเนาะ แต่คิดว่า น่าจะยังไม่ได้ทำอะไรมั้งมั้งนะ หลักๆก็นั่นแหละ บวกเลือดฐานเฉยๆ แล้วก็ให้ตังต่อ wave เจ็ดสิบห้า แต่พี่ว่า ให้ทีละเจ็ดสิบห้า สิบ wave ก็เจ็ดร้อยห้าสิบ ยังคืนทุนที่ซื้อพันแรกยังไม่ได้เลย พี่ว่าเอาไว้สะสมห้าดาวเล่นๆแล้วกัน แล้วก็ถามว่า อี โว ได้ไหม ตอบเลยว่า
ไม่ได้
อีโว ไม่ได้ น้องวิส <laughs> ก็เนี่ยเป็นวิธีใช้มันแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไร <laughs> นั่นอาจจะดูไม่มีบทบาทมาก แต่สำหรับคนที่อยากให้ประตูมีกล้ามก็เอาไปใช้ได้ โอเค ก็จบการรีวิวน้องวิทไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนที่คอยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เสมอมา พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย